ขอบคุณ อุปสรรคที่โลกสาดใส่ ขอบคุณ ทุกสิ่งที่ท้าทาย และผลักดันให้ชีวิตผมก้าวไปอีกขั้น NISSAN NAVARA ใหม่ กระบะ6เกียร์ ครั้งแรกของเมืองไทย NISSAN NAVARA